ตัดต่อตัวตึงนั่งทึ่งบนดาวอังคารแฮ่ เดี๋ยวดู มาว่ะ ให้ทรงผมแบบนี้แล้วก็เพลงแบบนี้แล้วก็เต้นแบบนี้พี่รู้สึกว่า ล่อตีน โทรศัพท์อยู่นี่ โอนทันที ขอเจอนะเจอถูกใจตัดดีๆปุ๊บโอนเลยมา เฮ้ย ว้าว very good
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพัมพามพาม
เอ้ย โต๊ะเกือบคว่ำ โอเคครับผมก็สวัสดีเนาะน้องหนูหนูก็มองอะไรกันน่ะ ลงมานี่เออกล้องก็สูงเกินสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในช่อง BIKII X two ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะฮะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับคอนเทนต์ตัดต่อตัวตึงนั่งทึ่งบนดาวอังคารแฮ่พ่อนั่งทึ่งไกลไปหรือเปล่าในโลกก็พอเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปถึงดาวอังคารเลยนะ โอเคครับผมวันนี้ก็อีกแล้วนะฮะคอนเทนต์นี้บอกเลยว่าพี่กำลังดันผลักไสนะฮะให้น้องๆเนี่ยทำให้มันเป็นอาชีพตอนนี้ทุกวันนี้มีคนรับตัดต่อ short เอยอะไรเอยเยอะมากวงการไฮไลท์ก็เริ่มกลับมาแล้วก็มีการแบบทำคลิปเหมือนกับว่าตัดต่อไปด้วยเยอะขึ้นอ้าวมีทั้ง Youtuber เกิดขึ้นมีทั้งสายตัดต่อเกิดขึ้นนอกจากสายตัดต่อแล้วยังมีแบบสายวาดรูปสายทำปกเห็นไหมมันจะมารวมอยู่ด้วยกันทำปกก็เป็นปกแนวไฮไลท์ใช่ป่ะที่มันจะเท่ๆหน่อยอีกอันนึงก็จะเป็นแนววาดรูปการ์ตูนรูปปกการ์ตูนคล้ายๆของ อาร์ ยู โอ เค อ่ะเกิดสายอาชีพใหม่ขึ้นมาเยอะมากในการดันตัดต่อเห็นไหมไอ BIKII มันเป็นคนแบบประมาณว่าคิดการไกลอะครับทุกคนไหนไหนไหนพ่อค้าแม่ค้าสายวาดรูปสายทำปกสายแบบตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์หน่อยสิอยากดูอะอยากดูอะอืม ภาคภูมิใจจริงๆโอเคครับวันนี้ก็จะไม่พูดเยอะเช่นเคยนะครับเราจะไปดูฝีมือน้องๆหนูๆกันเลยนะฮะรวมถึงถ้าใครเจอคลิปตัวตึงแบบประมาณว่าที่พี่จะต้องไปนั่งอึ้งอยู่บนดาวอังคารแฮ่วนกลับมาได้ไงเนี่ยอ่ะก็ส่งกันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับพี่ก็อยากจะเจอแบบตึงๆอึ้งๆเหมือนกันนะไม่เจออึ้งๆมานานอยากโดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยแฮ่ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะใส่หูฟังพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องพูดเยอะกันแล้วครับไปดูคลิปกันเลย let's go ยัง ยังไม่ไปอีกไม่ได้ดูแล้วนะคลิปน่ะฮะแฮะ เฮ้ย skin ปืนอะไรวะเนี่ยมันเท่เกินไปหรือเปล่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Spin Warning อัตโทสีโคตรเท่ยกทัพสุดยอดตำนานซองควง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด skin ปืนสุดเท่ใหม่ล่าสุด Sparkle skin ปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ในธีมพลังแห่งจักรวาลไวท์เฮาพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่แค่ไม่ใช่ ระยะเวลากิจกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้า Facebook ไอ BIKII X ทู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชื่อเฟซว่ากายธวัฒน์นัดดาเวศอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครั้งก่อนเนี่ยได้ลองละโพสต์ไปในเพจ BIKII X ทู คนติดตามกว่า สองแสน ไม่ถึงหรอกแสนหกแสนเจ็ดสิ่งที่ได้กลับคืนมาคือ ไร้สาระ โอ้โหไปโพสต์หาคลิปตัดต่อมันส่งแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ขาวๆอวบๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ไม่มีคลิปจะทำเลยนะถ้าไปโพสต์ในในเพจอ่ะไม่ได้กลับมาหน้าเฟซพี่เหมือนเดิมดีกว่านะครับน้องๆหนูๆทุกคนโพสต์ล่าสุดครับ edit ในโลกมันง่ายไปขอดูแบบไปนอกโลก ส่งมาเกิดแน่นอนขอเวอร์เวอร์แบบหาในโลกไม่ได้ทิ้งอยู่ดีไว้ด้วยขอเดือดเดือดอะไรเงี้ย โอเคครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันพี่เชื่อว่าวันนี้น่าจะต้องมีสอง อี พี เป็นขั้นต่ำเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเราก็จะรับชมไปพร้อมๆกันดูเพื่อความสนุกคลายเครียดและบันเทิงนะฮะกินข้าวไปดูไปอ่ะขี้ไปก็ดูไปฮะก่อนนอนก็ดูได้อ่ะเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนั่นเป็นยังไง สบายสบายอยู่กับพี่อ่ะน้องอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลย let's go คนแรกจากน้องทันชนนทัชนนอะไรอ่านไม่ออกไอเดวิลใช่ไหม มันเพิ่งโชว์ช่ำโชว์ชองโชว์ตึงไปนะไอเดวิลเนี่ยเกือบเสียแฟนแล้วนะเฮ้ยใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปย้อนดูได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันก่อน เดวิล เอฟ เอฟ ปั๊บ ปั๊บ เดวิลนี่มาบ่อย Happy New Year ด้วยนะคลิปเนี้ยสามหัวสี่หัวนี่เป็นเรื่องธรรมดาเฮ้ยมีโฆษณาขึ้นได้ยังไงวะ เฮ้ย เลเซอร์สวัสดีอะไรล่ะ อันนี้ไงเหมือนให้พี่ไปนั่งดูอยู่บนดาวอังคารแล้วเห็นปะเมื่อกี้มันดาวพฤหัสนะครับได้เรียนกันหรือเปล่าระบบสุริยะน้องๆนี่คือดาวพฤหัสพลูโตนะครับเอานี่ไม่ใช่ อันไหนวะอันไหนดาวพฤหัสสักอันน่ะอะสีมันก็แบบเหมือนเหมือนกันน่ะ เมื่อกี้มี shockwave ด้วย อันนี้อันนี้เน้นเป็นไฮไลท์มากกว่าตัดต่อนะ ดูดูหน่อยอะเดวิลธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเดวิลมันจะต้องไปเล่นต่อโอ้โหมีก้อนเมฆมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเข้าท่านะมีหลายตัวเลยเมื่อกี้นี้ ก็พยายามที่จะให้มันมีอะไรมากขึ้นเนาะเชื่อไหมว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยเราเอาแนวการตัดต่อแบบนี้ไปทำในเกมอื่นมันคือมันจะเวอร์มากเลยนะ มีแต่ Free Fire นะที่ตัดต่อสายไฮไลท์แบบแนวเนี้ย พับ จี ก็จะมีอีกแนวหนึ่งเป็นแนวเหมือน edit ไปเลยถูกป่ะแต่จะไม่ใช่แนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันจ๋าๆแบบคล้ายๆ Free Fire Free Fire มันทำเวอร์บางทีเนี่ย มีแบบสลอกสไลด์ด้วย อะไรวะเมื่อกี้กูนึกว่ามีคนเดินมาข้างหลังเฮีย ผีหลอกผีหลอน ว้ายตกใจคนต่อไปเลยดีกว่าคอนโดขอแค่ออกช่องครับพี่ชายได้ทูช็อตเหรอได้ทูช็อตมา น้ำแข็งชัวป้า เฮ้ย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  ไปก๊อปรูปใครมาเนี่ยเขามีทำลายเส้นลายน้ำไว้เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้มันก๊อปรูปกันมาใช้อย่างนี้เลยเหรอ นี่มันมีลายน้ำอยู่นะ เอ้ยเองก็เกินเองก็ไปหาก๊อปรูปเขามาใช้ วับนี่สองหัว ปั๊บปั๊บปั๊บหันขวามาเจอสะบัดเข้าไป โอ้ my god วับ วับไม่ตัดอะไรเลยใช่ไหมกูเปลี่ยนคนเลยนะ อะไรงงงงงงง อ่ะเขาชุบแล้วโอ้โหยิงง่ายมากเลย ไม่มีอะไรเลยนะไป จบกันนะหมดโอกาสของเองละ หยุดเวลาข้อสุดพี่บิ๊กต้องเห็น มือถือด้วยอ่า มีหยุดเวลาโคตรสุด โคตรมือถือด้วยอ้าวอ่าเขาบอกว่าโคตรสุดอะไรอ๋อมูเบอร์มูเบอร์ D L N เจอ D B L N ชื่อช่องเขายังเขียนผิดเลยไอ้มูเบอร์โอ้ถ้าคนมีคนเขียนชื่อช่องเองเป็นบูมเมอร์มั่งล่ะ B O O M E R มึงแกจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหไปเขียนชื่อช่องเขาผิดถ้าไม่เวอร์นะด่าซ้ำหยุดเวลาโคตรสุดนะ ฮะ เมื่อกี้คืออะไร ปิดเน็ตปิดเน็ตนะ อันนี้นิ่งเลยนิ่งจริงปิดเน็ต สามหัว ปั๊บแอคตายจริงหรือเปล่า ตายที่เดิมหรือเปล่า เน็ตต่อ โอ้โหตัวเองตายอะดิ กูสมเพชมึงจริงๆไอ้มูเบอร์ อ๋อกูนึกว่ามึงจะเก่งมึงจะแอคอาร์ตสมาร์ทด็อก ไอ้บูมเมอร์กูเปลี่ยนชื่อมึงเลยละกันกูก็ว่าอยู่ไปตัดเน็ตตัวเองตัดภาพมาอีกทีตายดิครับรออะไรอ่ะโอ้ เหลือจะเชื่อบ้าหรือเปล่าโอ้เฮ้ย
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai.
เข้าไม่ได้เลย ตอกตอกเนี่ย เฮ้ย โอเคไปกันต่อดีกว่าคนดู คนต่อไปน้องบาลอสไปเลยไปเลยไปเลยรีบเลยรีบเลย แม่ตัดซ้ายตัดขวาสวยนะเฮ้ยหัวแตกยิงดี แตกเลยเมื่อกี้ ตัดเร็วเกินตัดภาพเร็วเกินน้องยิงดีนะยิงดีแต่ว่านี่พี่จะมาดูตัดต่อคนดูไม่มีตัดต่อตึงๆเลยเหรอถ้าเจอนะฟังตรงนี้เลยถ้ามีคนส่งตัดต่อตึงๆมาคลิปนี้นะครับโอนสดตรงนี้เลยโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่นี่ โอนทันที มามันไส้ว่ะไอ้พวกส่งเนี่ยแม่งไม่ตั้งใจเลยอ่ะไม่ตั้งใจเลยขอเจอนะเจอถูกใจตัดดีๆปุ๊บโอนเลยมาอันนี้ ยู ไอ ดี ไม่มีด้วยซีล็อก ซีล็อกน้องโชว์มา พี่ให้เลยสวย ภาพยังไม่คมยังไม่ชัดเท่าไหร่นะปรับอีกนะเดี๋ยวมันจะมีดังๆนะเร็วๆนี้จะมาแล้วนะไปดูคุณภาพช่องไออะไรวะ ช่องไอไอไอชื่อชื่ออะไรวะ ไอแก๊งนะ เอาให้ได้นะน้อง เอาคมๆแบบนั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแน่โอ้ตัดสโลว์เฉยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอยากแจกเงินว่ะวันนี้อยากแจกเงิน หาคนแจกเลยแล้วกันตอนเนี้ยกดรัวๆดูแป๊บเดียวพอเน้นแจกเงิน แล้วทำไมมันนานจัง เรียบร้อยแล้ว โดนำ ปองเปียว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 เปียวปองเปียวโอ้โหทำไมปุ่มกดปืนไปอยู่ด้านซ้ายด้วยนะเท่ไหวเนี่ยเท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะไม่ตัดไปไปต่อให้ผมเกิดบ้างมีส่ง ยู ไอ ดี นะ ขอตัดตึงๆนิดเดียวกูแจกเลย นะ ขอนิดเดียวพอ โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวนี้เล่นแรงแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าเล่นในคอมมาหาช็อตบอกเลยว่าง่ายจัดนะครับมันจะเจอคล้ายๆกันแบบนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับปั๊บปั๊บยิงไม่โดนไม่เป็นไรยิงใหม่ได้มันยิงเราไม่ตายหรอกมึงสะบัดไปดิมึงสะบัดจนจอมึงหลุดอ่ะกว่าจะยิงโดนอ่ะแฮ่โอ้ย มันเหนื่อยมันท้อช่องเล็กๆครับอยากออกช่องพี่ BIKII อ้าวได้ออกแน่แหละ อ่ะเหมือนกันเด้อ่ะเหมือนกันเด้มีลายน้ำด้วยอ่ะเหมือนกันเด้ อ่ะปั๊บปั๊บอ่ะภาพเบอร์เบอร์ อ่ะเสียงไม่ตรงอ่ะเสียงไม่ตรงด้วย โทรศัพท์
Made melody, not again.
เตรียมตัวออกซ้ายมาเจอวับแตก เฮ้ยตัดแยกล่าง
พี เอส กูพร้อมมางาดแล้วสกระสุนเข้าหัวทะลุเลือดสาดปาดออกขวากระโดดยิงขี่หัวแม่งไอ้บอลไวสัตว์อย่าคิดจะยิงกาดสับปากกามาลั่นกับบาแตก
เฮ้ย
พี เอส กูมาแรงสแตบจะใส่หยอจาก เอ็กซ์ เอ็ม แปดสโคปได้ยิงหัวเด็กๆยังอัดตัวแต่จะเป็นเรื่องหัว พี เอส ต่างประเทศกูเห็นแล้วยังอึ้งไม่ใช่พวกซื่อบื้อยังเอาแต่ล้อโปก็เพราะฝีมือมันยังไม่ถึงครึ่งอะตัวก็น่าทึ่งที่หนึ่งของอินโดเพราะพี
เยโด มาว่ะ เฮ้ยทรงผมแบบนี้แล้วก็เพลงแบบนี้แล้วก็เต้นแบบนี้พี่รู้สึกว่า
เอสกูยิงจนหัวแตกก็ได้ออกมาตลกเดี๋ยวกูตบให้มึงหลับทั้งวันอาจจะแซ่แต่มาโหดเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบให้จะแตกจนกระโหลกพวกมึงสัตว์
ล่อตีน
R U O K บวันหนึ่งก็พวกมึงชอบจีบ เอส คำคำรามหนึ่งสี่หนึ่งสอง
เฮ้ยเวอร์
บวกป้าแต่จะเจมบทสวดให้พวกมันสัก
โหมีฉีกจอพอที่ดูนานเนี่ยเพลงดี ไปต่อโดนร้องคอมแน่ โดนลองคอมแน่ว่าซันดีกดผิดอีกแล้ว My name is On Hello Christmas โทรศัพท์ กูดูจากภาพละ กูไม่ร้องคอมหรอก โอ้ คอม โอ้โหมึงเดินข้างกันแบบนั้น ว้าว very good จ้ะ ไปต่อไม่เด่นเลยวันนี้ไม่เด่นเลยมาแตะดูนิดเดียวก็ได้พี่อ่ะนิดเดียวก็ได้ เผื่อได้ตังค์นะแต่นิดเดียวเนี่ยโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ด้วย ปั๊บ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 โดดตามสะบัดไอวอไอวอขังอยู่ด้วยกันอ่าหมุนไปหมุนมางงอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนวะ วับลากหัวไปสวยๆลากหัวไปไม่โดนเม็ดที่หนึ่งเม็ดที่สองไม่โดนอีกนี่จบเลยนะ ชีวิตมึงจบแล้วนะ ชีวิตนักเล่น Free Fire วับว้าอย่างดีที่โดน ให้อีกหัวหนึ่ง หาไม่เจอด้วยฮึบข้างหลัง ฮึบอ่าเรียบร้อยให้อีกเม็ดหนึ่งจริงๆด้วยอีกเม็ดหนึ่งตายเลยนะฮะไปกันต่อนะครับผมคนต่อไปมาช้าแต่มานะ ฝากหน่อยพี่ชาย พี ซี Gamer คนติดตามพันสอง มาดิยังไงโชว์โชว์โชว์เชิงโชว์นิ้วด้วยฮึบฮึบ slow มี slow นิดนึงเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเพลงแม่งอลังการ เพลงแบบนี้ชอบติดลิขสิทธิ์เชื่อปะ เฮ้ยไม่ติดด้วย เอาว่ะไอ้นี่มันตึงเล่นโชว์สามนิ้วจัดไปน้องบัมไม่โดนด้วยเอาละมึงเอามึงเอาไปยิงโอ้โหอยากจะเล็งอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งที่กระโดดมาหา ทั้งวันอะทั้งวันอะ โดดยิงอย่างเงี้ยทั้งวันอะก็จะโดน <laughs> พามไม่ใช่โอ้คนต่อไป Free Fire Edit สาม ดี Insane เอากูแจกตังค์นะทำเป็นเล่นไปเฮ้ยยิงหัวตัวเองด้วย แต่อันนี้มันชอบเป็นแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน จี ที เอ นี่มัน จี ที เอ ละ
ラストメイドイン。
ภาพเหมือน จี ที เอ อ่ะ กูเจอเพลงแบบนี้อีกละกูได้ยินเพลงไม่ได้เฮ้ยอันนี้ render แบบ smooth ด้วยเฮ้ยมีชาร์จพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าลำสายฟ้าช็อตลงกลางหัวนะไม่ได้ยิงโดนนะเมื่อกี้เนี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหลอกตามีหลอกตาเฮ้ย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  พี เอ็กซ์ ทู เหรอมึงมาเอาตังค์น้อง ปัง เอาอีกเอาอีกเฮ้ย เฮ้ยมีดวนมีดวนมึงมาเอาตังค์เลย ขอเวอร์นิดเดียวพี่บอกแล้วว่าขอนิดเดียวขอแบบไม่เคยเห็นเพราะปั๊บมี slow กับหลังวับแล้ว slow กับหน้าเพื่อ แต่ก็ยังทำไงดีกว่าพวกส่งมาแบบไม่ทำอ่ะ อันนี้อันนี้มันเป็นท่าวิ่งแบบ จี ที เอ เป๊ะเลยครับ น่าจะเป็น mod จี ที เอ อะใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ภาพของใครทำ ภาพใครทำ เขาท่าเขาท่าเฮ้ยไปนั่งดูกูอยู่บนดวงจันทร์แล้วทีเนี้ยวัดวัด เฮ้ย ไม่ธรรมดาดูได้เพลินๆถึงจะไม่ได้เวอร์แต่แปลกใหม่น่าติดตามสนใจน่าสนใจเหลือต้อง render ให้ชัดกว่านี้นะน้องรัก มันจะ perfect ใช่ป่ะ ไอ พี เอ็กซ์ ทู หรือเปล่าเนี่ย โอ้เมื่อกี้มีอ่าซามูไร จากญี่ปุ่นด้วยนะ อันนี้ไม่เล่นในคอมนี่หว่าต้องเพิ่มความทึ่งอีกนิดนึงแจ่มเลยน้อง ฮึบฮึบฮึบ ยังไงตัดภาพมาทางนี้อีกแล้ว FiveM วัยรุ่น FiveM ดูทรงแล้ว วัยรุ่น FiveM เอส คิว โอ้ยเห็นส่งบ่อยนะคนนี้นะ เอส คิว เก้าแปดเก้าแปดฮ่อเกินไปโคตรเท่ดูคอมเมนต์ งานตัดสุดมากสุดจนแบบว่าหลงเลยนั่น คนนี้ไม่ต้องดูที่การยิงหัวดูการตัดต่อแม่งโคตรเท่นั่น เฮ้ย ต้องแจกแล้วเอา ยู ไอ ดี มา อย่างนี้ต้องแจกคนนี้ต้องแจกขอ ยู ไอ ดี ด้วยขอ ยู ไอ ดี ด้วยแจ๊แน่ให้จริงส่งมาเลยจะโอนตอนนี้ด้วยขอด่วนๆขอด่วนๆถ้ามันตอบมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะเด้งเนี่ยแต่ละวันเนี่ยโอ้โหเด้งไม่โอ้โหไม่หวานไม่ไหวมาตามจังหวะครับท่านเฮ้ยมีมาอีกแล้วเหรอตามจังหวะด้วยนะ ว้า หลังๆเริ่มมาดีหลังๆเริ่มมา นี่ขนาดยังไม่เปิดเสียงนะ นี่ขนาดยังไม่เปิดเสียงนะ มึงส่งอะไรมาให้กูดู
Costa em Tu joga pra trás, tu costa encosta, costa encosta. D J do baile te sarra piroca. D J do baile te sarra piroca.
Bebê, tu já sabe o macete. Hoje a prova da mulher é resistência no cacete. Só dois mil e quinhentos.
เหมือนพี่เคยเห็นว่าแอปแบบนี้มันจะมีแบบประมาณว่าสำเร็จรูปป่ะที่แบบเอาเข้าไปแล้วตามจังหวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่มั่นใจว่ะอันนี้ยังไม่ยังไม่โดนยังไม่โดนเท่าไหร่ยังไม่โดนอันนี้รู้ว่าตั้งใจว่าทำ edit มาเลยพี่ว่าโอเคกว่าเยอะว่ะนะว่าป่ะเดี๋ยวไปดูคนต่อไปเก้าสิบเอ็ดกดไลค์นะงงเลยอ๋อเนี่ยเหรอเฮ้ยไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ซูเปอร์เนี่ยที่คนขอกันมาเยอะแยะเนี่ยซูเปอร์เจอกับดิววี่หน่อยอะไรอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยได้ข่าวว่าเวอร์ ไอ้คนนี้เหรอเฮ้ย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  เฮ้ยปวดตาไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยปวดจริงแล้วนะ เออเออมาดิเออ
First blood.
ตึงนะ ดูทรงตึงนะแต่ถ้ามันเจอคนจริงๆมันจะตึงแบบนี้หรือเปล่า ไหน ใครอยากเห็นดิววี่เห็นขอกันมาเยอะคอมเมนต์มาเยอะมากดิววี่วีเอ้ยมึงหมุนอะไรของมึงนะ หมุนอะไรของมึงเนี่ย มึงให้กูดูเกมหรือดูอะไรอะ แหม พาราด่วนเลย พาราด่วนเลย มันต้องเจอละดิววี่กับซูเปอร์ใช่ไหม ใครอยากดูดิววี่กับซูเปอร์คอมเมนต์มา แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวขอไปอ้วกแป๊บนึง เฮ้ยหมื่น sub มาสมน้ำสมเนื้อซูเปอร์ เอฟ เอฟ ไอ้นี่ต้องมาละ ไอ้ซูเปอร์ต้องมาละเดี๋ยวทักเฟซไว้ก่อนอืม เฮ้ยมันเคยส่งข้อความมาด้วยแต่มันลบออกหมดแล้วมันเป็นคนดังแล้วมันยิงว่ะไอเนี้ย กดไลค์ไปก่อนเดี๋ยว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 เชิญมาแน่เจอเจอแน่ ฮะเอางี้ดีกว่าครับคนดูครับวันนี้ขอพักไว้ที่ไอ้ซูเปอร์ เอฟ เอฟ เดี๋ยวจะไปท้ามันก่อนเดี๋ยวจะไปเรียกมันก่อนเอ้าเอาไอ้นี่ยูไอดีมายังเนี่ยยังไม่มา แจกแน่นอนไปถามได้เลยนะครับไปคอมเมนต์นะครับว่าไอ BIKII X ทู ได้แจกให้หรือเปล่านะครับถ้าไม่แจกนะครับมากระทืบปากพี่ได้เลย โอเคครับคลิปวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนหยุดไว้ที่ไอ้ซูเปอร์ เอฟ เอฟ กดว้าวกระดอล้าวไว้ก่อนหนึ่งทีคนต่อไปใครจะได้ออกอีกมีใครที่ส่งเวอร์ส่งตึงส่งก๊อส่งเปียะมาอีกบอกเลยว่าได้ดูแน่นอนวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะฮะ โอเคเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกสายอาชีพทุกคนที่แบบใช้อาอาชีพเป็น Free Fire ใช้ Free Fire เป็นอาชีพนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ่งของแก้วช่องพี่ด้วยโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
รวบรวมกิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มตลอดเดือนร่วมสนุกไปกับกิจกรรมมากมายของสายฟรีและสายเติม Squad Base แก๊งสี่ปาร์ตี้สุดมันกับ Squad Base สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ กิจกรรมตลอดเดือนมันบันแบบยาวๆ สี่ถึงยี่สิบ กุมภารวมแก๊งสี่ปาร์ตี้สุดมันโดรนขนทรัพย์ drop ในแผนที่และหลังจบแมตช์ห้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์เบสซ่าท้าชนโทเค็นรับสูงสุดถึง ห้าสิบเอ็ด โทเค็นขยับนิดระเบิดหน่อย แปดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ล่าศัตรูบูแรกแจก skin กับ skin รถสุดเท่ที่คุณไม่ควรพลาด เก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์เบสรั่นสนั่นฟอร์ สิบสอง กุมภา login รับฟรีวันเดียวเท่านั้นกับกระเป๋าสปาร์ค สิบสองถึงยี่สิบ กุมภาสองร้อย นาที skin นี้เพื่อเธอ ทองอารามคว้าไอเทม และ สิบสองถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์รวมแก๊งสหายปาร์ตี้สุดมัน มีสิทธิ์ลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรกับกิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มที่ Garena Free Fire และ Free Fire Max